รีบทำ
มึงอะแหละเบาๆบวก
เยี่ยววัดจะ
นกแตดแต้ทำอะไรครับผู้จัดการ
วันนี้เรามา ทำงานช่วยเขาครับ
ครับผมนั่งแกะลูกอมใช่ไหมครับ
เรามาติดช่วยกันนะครับผมเรา
แกะนะครับอย่าอุบอิบนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
ปอนเปิดกระเป๋าทำไม เปิดกระเป๋าทำไม
เอา
ยากไหมน้องเบน
ยากแต่ตอนแกะว่ะพี่
วันนี้ เราก็ได้นั่งกัน
อะไรอ่ะ
ตลอดเลยนะ
ผมไม่ได้ขโมยพี่
เปิดกระเป๋าทำไม
สวัสดีพี่จะทำไง
นะคะ
พี่เขาจะเลี้ยงเบียร์พี่เขาบอก มองมาคนเดียว
ในตู้เย็น
โอ้หม้อขมือ
ยังพี่เดี๋ยว
ผมไม่รู้จักตู้เย็นเฉยๆอยู่ตรงไหน
ถ่ายกูยัง ถ่ายกูด้วย กูกำลังทำอะไรนี่
อะไรพี่เฮ้ยพี่ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ฝากหลานอยู่บ้าน
ได้อ้าวมีรุ่นแล้วกู มีรุ่นแล้วเว้ย มีรุ่นแล้ว
เดินไปหาเมียสิ เดินไปหายี่ตุ้ยบอก
เขาแกะลูกอมนี่นั่งทำอะไรเนี่ย
นี่ไง กำลังสร้างใหม่อยู่
ทำอะไรเพื่อน
การซื้อในบทเพลง
พี่ซื้อมาเป๊ะเลยนะ
พี่มองผมอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ตลอดอ่ะพี่ ก็เซ็ง
ลูกคือตะบับผมหาของ
เออพี่ผมแกะไปแล้วมีการแกะ
แท้
สนุกมากเลยต้องมานั่งแกะ สนุกมาก
อะไรก็แอบเอากลับไง สักก้อนสองก้อน